กลุ่มผมเป็นกลุ่มพัฒนาการพัฒนารถสามล้อขนาดเล็กอเนกประสงค์มีสมาชิกในกลุ่ม นายอภิเดช ตรงวิลา นายณัฐพงษ์วงศ์อินจันทร์ และผมนายเจษฎากรแก้วพุทธาอาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์ Krawee Treeamnuk คือกลุ่มผมนะครับ สร้างรถสามล้อขนาดเล็กอเนกประสงค์นะครับสร้างขึ้นมาก็เพราะว่าใช้ในงานเกษตร ซึ่งเอาไปใช้ในสวนของชาวเกษตรกรนะครับ คือจะได้เอาไปขนของเครื่องมือการเกษตร แล้วก็ใช้ในการตัดหญ้าในสวนการเกษตรครับ เป็นการพัฒนาจากกลุ่มก่อนครับ เป็นรถสามล้อ อันนี้คือรถ คันเก่านะครับ จะเห็นว่ารถคันเก่ามี ความสูงที่มากจุด ซี จี จะอยู่สูงนะครับ แล้วก็การส่งกำลังจะใช้การส่งกำลังโดยสายพานนะครับ การขับรถก็ต้องทำให้สายพานตึงก่อนถึงจะขับรถได้ ซึ่งเป็นการยุ่งยากครับ และเวลาเข้าโค้งเนื่องจาก ซี จี สูง จึงทำให้รถจะโค้งอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ เราจึงทำการออกแบบรถใหม่นะครับ ซึ่งรถตัวใหม่ได้ออกแบบมาให้มีจุด ซี จี ต่ำนะครับ นี่คือรถที่เราสร้างขึ้นมาครับ
การออกแบบนะครับเราจะใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยนะครับโปรแกรมที่เราใช้ก็คือโปรแกรม SolidWorks นะครับเราจะทำการออกแบบโครงสร้างแล้วก็นำมาวิเคราะห์ หา stress สูงสุดแล้วก็การเสียรูปสูงสุดนะครับโดยขนาด เหล็กที่เราใช้ความหนาของเหล็กประมาณ ความหนาของเหล็ก หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับแล้วได้ stress สูงสุดคือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง เมกะปาสคาลแล้วก็การเสียรูปสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสามหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับพอเราออกแบบเราวิเคราะห์โครงสร้างเสร็จเราก็มาสร้างโมเดลของรถ จากนั้นพอสร้างโมเดลเสร็จเราก็จะมาเริ่มสร้างต้นแบบของรถนะครับ
ครับสำหรับในการทดสอบเมื่อสร้างโมเดลของรถคันนี้เสร็จแล้วนะครับ เราจะทดสอบได้การสิ้นเปลืองน้ำมันของทั้งสองเครื่องเครื่องตัดหญ้าแล้วก็เครื่องยนต์อยู่ที่ สามจุดแปด ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดของรถคันนี้ที่ทำได้คือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ในการตัดหญ้า ขึ้นอยู่กับความเร็วในการตัดของแต่ละคน แต่ในการทดสอบเราทำได้อยู่ที่ หนึ่งพัน ตารางเมตร ต่อชั่วโมงครับ แล้วก็การตัดไร่เราจะเสียน้ำมันสิ้นเปลืองประมาณ สี่จุดสาม ลิตรนะครับ แล้วก็ ในการทำเครื่องตัดหญ้ามาคือเราจะมี แปลงที่จะต้องตัดหญ้าอยู่บ่อยๆ ในค่าจ้างการตัดหญ้าจะอยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อไร่นะครับ ในส่วนตัวนี้เราจึงคิดเพิ่มการตัดหญ้าขึ้นมา โดยเราจะเสียแค่ค่าน้ำมันเพิ่มนะครับ แล้วก็เราจะลดต้นทุนได้ประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสามร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ แล้วก็ การใช้รถคันนี้เราก็มีข้อจำกัดของรถเหมือนกันครับคือรถตัวนี้ มันจะมีคลัตช์ที่ร้อนเร็วกว่าปกตินะครับเราจะขับไม่เกิน สามสิบ นาทีในการใช้งานนะครับแล้วก็การเข้าโค้งจะอยู่ในมุมที่กว้างโดยรัศมีอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับแล้วก็เสียงในการทำงานเป็นเสียงของเครื่องยนต์แล้วก็ เสียงของเครื่องตัดหญ้าจะมีเสียงที่ค่อนข้างดังนะครับควรจะมีที่ปิดหูแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ ในขอบเขตที่เราตั้งไว้รถวิ่งได้ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะมีการส่ายค่อนข้างอันตรายเราจึงกำหนด การวิ่งที่ไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับต่อไปเราจะสาธิตวิดีโอให้ดูนะครับสำหรับการตัดหญ้าในสวนนะครับ ตัวนี้เป็นแปลงที่อยู่หน้าอาคารเกษตรนะครับ ที่เราไป ทำรถโมเดลคันนี้ขึ้นมาครับ ครับ สำหรับ การวิ่งบนท้องถนน นะครับ ที่ ความเร็วปกติที่เราใช้นะครับเราจะใช้ไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่นะครับ
ไหนอะไรเนี่ยอ้าวถ่ายอยู่เหรอโทษครับโทษครับ
ครับ ผมผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ